คนที่ปกปิดทำมาความดีทำอามานแบบปกปิดถ้าวันหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะยก อัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาก็จะยกให้ อย่างประวัติของใครนะที่ที่บอกครั้งก่อนเนี่ยอุวัยส์อัลกอรนี ถึงแม้ว่ามนุษย์ผู้ใดไม่รู้จัก ไม่มีใครรู้จักเลยแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่รู้จักแต่อัลลอฮฺตะอาลาดลใจให้ได้รู้จัก นะ ประมาณว่าท่านนบีบอกว่าคนคนเนี่ยอุวัยส์อัลกอรนีเนี่ย คนบนหน้าดุนยาเนี่ยไม่มีใครรู้จักแต่นู่นอะห์ลุสสมะรู้หมดมาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยรู้จักเขาหมดเลย รักเขา นะเขาต่ำต้อยบนหน้าแผ่นดินแต่เขา ยิ่งใหญ่ นะถึงขนาดที่ว่าท่านนบีเนี่ยสั่งบอกไว้เลยว่า ถ้าเจออุวัยส์อัลกอรนีนะ ท่านขอดุอาเลย ขอดุอาให้อัลบอกกับเขาว่าช่วยขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษ ให้กับฉันท่านนบีบอกกับท่านถ้าจำไม่ผิดนะไซนาอุมัรกับไซนาอาลีก็รอมัลลอฮุอะลัยฮิ บอกให้ขอ ทั้งทั้งที่ว่าแปลกไหมทั้งทั้งที่ว่าไซนาอุมัรกับท่านท่านไซนาอาลีเนี่ยท่านนบีรับประกันแล้วว่าเป็นชาวสวรรค์แล้วทำไมต้องอย่างนี้อีกล่ะท่านนบีต้องการที่จะสื่อสื่ออะไรหรือเปล่าอุลามะก็บอกท่านนบีต้องการที่จะสื่อว่า เนี่ย มันยังมีความดีอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่ปกปิด ชื่อเสียงของตัวเองปกปิดแม้กระทั่งชื่อของตัวเองอ่ะ ไม่ให้ใครรู้ตอนที่ทำดีอยู่ นะ และลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ทำให้ชาวฟ้ารู้จักเขาก็คือว่า อันหนึ่งเลยนะที่อุลามะศึกษาแล้วก็สรุปอุวัยส์อัลกอรนีเนี่ยเป็นคนที่เอา ท่านนบีบอกว่า อัลลอฮ์ตอบรับดุอาไม่ว่าเขาจะขออะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับดุอาตัวเขาเองเนี่ย เป็นอะไรนะเป็นโรคผิวหนัง นะเป็นโรคผิวหนังเขาเรียกโรคอะไรนะที่แบบสีเผือกเนี่ย นะแล้วตอนหลังมาเขาขอ เขาขอให้ให้หาย อัลลอฮ์ก็ให้หายแต่เขาขอให้เหลืออยู่หน่อยนึงเพื่อที่จะเตือนเป็นอนุสติ ประมาณ ประมาณเหรียญบาทให้เหลือแค่เพียงเหรียญบาทอัลลอฮ์ก็ให้เหลืออย่างนั้นเพื่อเตือนสติตัวเอง ทำไมเขาจึงเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับดุอา อุลามะเขาก็วิเคราะห์คือเขาไม่เคยทิ้งแม่ เขาอยู่กับแม่ทุก ช่วงขณะ นะอาชีพที่เขาทำเนี่ยเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะและก็เลี้ยงอูฐรับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงอูฐ ไม่เคยทิ้งถึงขนาดที่ว่าตอนที่เขาอยู่เยเมนเขาเขาเกิดที่เยเมนเป็นคนเยเมน รู้แล้วว่า นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มาถึงมะดีนะห์แล้วเขาต้องการอยากจะไปพบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากแต่เขาทิ้งแม่ไม่ได้ ความที่เขาทิ้งแม่ไม่ได้เขาจึงไม่มีสถานะเป็นซอฮาบะห์ นะไม่มีสถานะเป็นซอฮาบะห์เป็นแค่เพียงตาบีอีน นะเป็นคนยุคหลัง ที่ทันกับสมัยของซอฮาบะห์ ถึงขนาดที่ว่านบีขอให้อุมัรกะลีเนี่ย ไปขอดุอากับเขาเพราะอัลลอฮฺตะอาลาตอบรับก็คือความดีอันหนึ่งคือเขาไม่เคยทิ้งแม่ ไม่เคยทิ้งแม่ แล้ววันหนึ่งเนี่ยแม่ อยากจะไปทำฮัจญ์ ท่านอุวัยส์อัลกอรนีเนี่ย ก็ จะทำยังไงดีนะเขาก็ไม่ใช่คนที่แข็งแรง เขาก็เลย ไปซื้อ ลูกวัวไปซื้อลูกวัวมานะตัวไม่ตัวไม่ใหญ่มากและก็ไม่ไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็อุ้มอุ้มวัวเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นไปบนเขา ขึ้นลงอุ้มขึ้นลงอุ้มขึ้นลง ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าไว้มันบ้าแล้ว แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำเขาไม่บอกใครเขาทำเพื่อแม่ของเขาเพราะเขารู้ดีว่าจากเยเมนเข้าสู่มักกะฮ์เนี่ยมันเดินทางระยะไกลมาก นะในบางช่วงจะต้องอุ้มแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือฝึกกล้ามเนื้อของตัวเองถึงขนาดนั้นนะ นะไม่ทิ้งแม่เลยไม่ทิ้งแม่เลยถึงจะอยากรับอิสลามกับมือของท่านนบีเองอ่ะ ก็ ไม่ทิ้งแม่ด้วยความไม่ทิ้งแม่เขาจึงไม่ได้รับ อะไรนะตำแหน่งซอฮาบะห์ได้เป็นซอฮาบะห์แต่นบีอ่ะรับประกันว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ และเป็นคนหนึ่งบนโลกดุนยานี้ที่อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับดุอาเพราะฉะนั้น นะเนี่ยเป็นคำสอนด้วยว่า ถ้าเราอยากจะ ให้ใครขอดุอาให้เราอะนะ ต้องไปดูคนที่เขาทำดีกับแม่ของเขาอะ อยู่กับแม่เลี้ยงดูแม่ นะ อย่างบ้านเราสมัยก่อนก็จะมีเบลอเบลอเหลง พอละหมาดละหมาดเสร็จให้สลามเสร็จปุ๊บ นะ ไม่ไม่ดองดอไม่วิริตไม่อะไรแล้วรีบกลับไป ก็มี บางคนก็ว่านะทำไมไม่ดอเนี่ย นะ หารู้ไหมมีคนบอกว่าเขากลับไปดูแม่เพราะแม่ก็จะละหมาดเขาก็ต้องไปช่วยแม่อาบน้ำละหมาดให้ นะ ก็ต้องหาคนประเภทนี้แหละคนที่แบบเเลี้ยงดูแม่อย่างดีดูแลแม่อย่างดีถ้าจะให้ใครขอดุอาเนี่ยให้คนประเภทเนี่ยขอดุอาให้ นะเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครรู้จัก แต่ชาวฟ้ารู้จักเช่นเดียวกัน คนที่อะไรนะปกปิดซ่อนเร้นในการทำความดีแต่วันหนึ่งอ่ะอัลลอฮฺตะอาลาก็จะยกระดับให้เขา หมดแค่นั้น บุคคลใดที่อะไรนะต้องการจะซุฮูดต้องการจะเปิดเผยตัวตน maka iaitu hamba zuhud. Dan barang siapa menghendakkan terbunyi ใครที่ ต้องการจะปกปิดซ่อนเร้น maka iaitu hamba terbunyi. Dan hamba Allah itu bersamaan atas kedua itu และบ่าวของอัลลอฮ์นั้นน่ะ เขาจะ เขาจะอะไรนะ เขาจะอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงกลางหมายความว่า บ่าวของอัลลอฮ์ นะ เขาจะไม่อะไรเขาจะไม่ Dan hamba Allah itu bersamaan atasnya kedua itu หมายความว่าไม่ว่าเขาจะมีชื่อเสียง หรือไม่มีชื่อเสียง ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเขา ไม่มีชื่ออัลลอฮ์ไม่ให้มีชื่อเสียง อยู่ในมะกอม ขมูล นะก็ไม่เป็นไร หรืออยู่ในมะกอมซุฮุดก็ไม่เป็นไร นะเพราะในบางกรณีเนี่ยอุลามะบอกว่าอัซซุฮุดฟิลขมูล ถ้าเราอยู่ในที่ที่ ไม่มีชื่อเสียง เราไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่จำเป็นที่เราจะต้อง จะต้องอะไรนะ จะต้องเข้าไปช่วยเหลือในบางกรณีเราก็ต้องซุฮูด เราก็ต้อง บอกให้รู้ว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องนี้คนจะตายอยู่แล้วอ่ะ หมอไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบนะสมมตินะนะ ก็ต้องแสดงตัว นะ ว่าตัวเองเป็นหมอเพื่อที่จะทำมันเขาเรียกอะไรนะผายปอด
ซี พี อาร์
เอ่อ ซี พี อาร์ ก็ต้องเปิดเผยตัวก็ต้องซุฮูดไม่ใช่ว่าจะปกปิดไม่อยากให้ใครรู้มันไม่มันไม่ใช่หรอก คนที่ตะซาวุฟอย่างฉลาดจริงๆเขาก็จะต้องรู้ตัวว่าตอนไหนที่ควรซุฮูดตอนไหนที่ควรคุมูล นะ สุมมะกาละ มา นฟะอัลกัลบะชัยอุน วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม.